วันนี้ลุงวิทย์ป้าเกียวรถบ้านพเนจร วันนี้ยังอยู่ที่บ้านที่พัทยาค่ะ วันนี้ทำกับข้าวรับประทานกันนะคะ ก็มีลาบค่ะ ลาบหมูค่ะ ลาบหมูใส่ตับแล้วก็ใส่หนังหมูด้วยค่ะ แล้วก็มีทอดปลานะคะ มีปลาดุกแดดเดียวกับปลาเก้งแดดเดียวค่ะ แล้วก็ต้มกะทิสายบัวใส่ปลาทูนึ่งแล้วก็ทอดค่ะ แล้วก็แบ่งปันให้กับลูกๆนะคะ เมื่อวานนี้ป้าเกียวก็ทำขนมจีน แกงปลาตีลูกชิ้นค่ะ แล้วก็มีของหวาน คองแคงกะทิสดค่ะ แต่ลืมรีวิวค่ะ <laughs> ไปตลาดมาแล้วก็ทำแล้วก็เลยลืมค่ะ ลืมรีวิวค่ะ ก็เพียงแต่พูดให้ FC ฟังอย่างเดียวค่ะ ให้ FC น้ำลายหกค่ะ <laughs> อันนี้ก็ทำแต่เช้าเลยค่ะ ก็กับข้าวก็ซื้อเมื่อวานนี้นะคะ ถ้าหากว่าไปซื้อวันนี้ มันก็ทำกว่าจะเสร็จก็จะสายนะคะ ก็ตอนนี้ป้าเกียวก็ยังไม่ได้ไปนะคะ เขาใหญ่ต้องเลยวันที่ 15 ค่ะถึงที่จะไปนะคะ เดี๋ยวรอรับหลานสาวกับลูกสะใภ้กับลูกชายจะมารดน้ำดำหัวสงกรานต์ก่อนนะคะ ทุกอย่างก็อร่อยอร่อยเหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณ FC ทุกๆ ท่านที่เข้ามาชมนะคะ สวัสดีค่ะ